เรามาดูมื้อที่หนึ่งกันเลย พอมาถึงเรือปุ๊บ นะครับ นี่ ราดหน้า หมูทะเล เพราะว่าเรากินหมูอยู่กลางทะเล เราเลยเรียกว่าราดหน้าหมูทะเล
Oh my god.
ตื่นเช้ามานะครับ เขาจะมีเสียง กระดิ่งสวรรค์จากครูปามเนี่ยนะครับ เช้ามาเราก็มาดูเนี่ย เอาอะไร ไข่ลวกนมชากาแฟ บอกจุนนี่ได้นะ ขนมปังปิ้ง ลองท้องไปก่อนนะครับ ก่อนมื้อเช้า อันนี้ก็จะเป็นมื้อเช้า หรือมื้อที่สองของทริปนะครับ เป็นข้าวต้มข้าวต้มแม่ โอ้โหยำไข่เค็มของโปรด อันนี้อะไรอ่ะ หมูสับปลาเค็ม อันนี้ก็ปลาชิงช้าง โอ้ข้าวต้มกินกับมะละกอนี่อร่อยมากเลยนะ นี่ไข่ มื้อกลางวันครับ โอ้โห ขนมจีน แกงใต้ โอ้โห เจ๋งว่ะ ดูไข่ ผักเพียบครับเนี่ย มาอีกมื้อหนึ่งแล้วนะครับ แต่เป็นอาหารว่าง ขนมปังหน้าหมูทะเล มันจะไม่ใช่หมูธรรมดา เพราะว่ามันเป็นหมูอยู่กลางทะเล มาถึงมื้อเย็นนะครับ โอ้โห คั่วกลิ้ง ไก่ทอด ผัดวุ้นเส้น แล้วก็
ซุปเนื้อค่ะ
ซุปเนื้อ โอ้โห มันจะลดความอ้วนไงวะเนี่ย ข้าวต้มซีฟู้ดนะครับ มื้อนี้ ไม่มีให้กินนะครับ ลำนี้หมูไก่ หายาก กินกุ้งกินปลาปลาหมึกนี่แหละดีแล้ว มื้อนี้ โอ้โห ข้าว อืม กระดูกอ่อนพริกแกง ใบเหลียงผัดไข่ เนี่ยมันจะ มื้อนี้ว่าจะไม่กินเนี่ยเจอเมนูนี้ต้องอดไม่ได้แล้ว ปลาทอด ราดซอสที่นี่บอกเลย ซอสทุกชนิดอร่อยหมด เก่งเรื่องซอส ซาบู บุฟเฟ่ กินไม่หมดปรับ ห้ามกลับฝั่ง ชาบูนะครับชาบูเนี่ย ซาบู กุ้งหอยปูปลามาครบเลย ลวกลวกเนี่ยโอ้โห มันใช่เลยเนี่ย
ได้เลยครับได้เลย
ข้าวไก่มัน Like it chicken มีทั้ง ไก่ต้ม ไก่นึ่ง ไก่หมูด้วยหมูด้วยโอ้ยหมูจริงๆนี่ ที่เด็ดของลำนี้เลยคือน้ำจิ้ม สูตรพิเศษ เราถอดสูตรจากทุกร้านดังมาอยู่ในร้านนี้ รวมกับน้ำซุปครับ โอ้ยหอม มื้อเที่ยงทีเด็ดครับ แกงเนื้อนี่ โอ้โห โดนใจโดนใจ ผัดปลาหมึก อันนี้มัน กุ้ยช่ายหรือผักบุ้งอะกุ้ย
ดอกหอมค่ะ
อ๋อดอกหอมเอ้ยกรุบกรอบกรุบกรอบกรุบกรอบ นี่ทีเด็ดครับ ปลา ราดซอสมะม่วง เรือลำนี้บอกเลยซอสอร่อยทุกซอส โอ้โหว่าจะลดความอ้วนซะหน่อย ไม่ได้อีกแล้วโดนอีกแล้ว โอ้โหมื้อนี้ ลดความอ้วนไม่ได้แล้วนะเนี่ย บาร์บีคิว โอ้ยนี่มีอะไรนะแล้วนั่นอะไรเนี่ยอะไร
ปลากระพงเห็ด
อ๋อปลาผัดขิงขัดขึ้นช่ายอะไรอย่างงี้
ผัดขิง
โอ้มีบาร์บีคิวด้วยมีข้าวด้วยแล้วก็มีผัดบรอกโคลีกุ้งโอ้โหเจ๋ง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  ครับ นี่ดู นะมื้อนี้จะพิเศษหน่อย กินหัวเรือนะครับ ทีนี้ มาเรืออมิตาแล้วถ้ากินหัวเรือแล้วถ้าวันไหนฝนตกคือเขาก็ไม่ให้กินเลย นะครับ ถ้าวันไหนฝนตกนี่เขายกเลิกมื้ออาหารนี้ไปเลยนี่
กินหัวเรือนี่คือหายไปครึ่งลำเลยใช่ไหมครับ
เชฟเชฟ เช้านี้ที่เกาะบอนเรามาอยู่ประเทศอเมริกากันนะครับเพราะเราจะกิน ข้าวผัด อเมริกัน American fried rice นะครับโอ้โห น้ำลายสอเลย เมนูวันนี้ให้ทายคืออะไรข้าว ขา หมู โอ้โห เอาอีกแล้ว แล้วทีเด็ดอย่างที่ผมบอกที่นี่ ไม่รู้เป็นอะไรทุกซอสจะอร่อยหมด ข้าวขูหมา เอ้ย ข้าวขาหมู เออ โอ้ย มื้อเย็น แกงใต้แซ่บๆ แกงเหลืองปลาดูนะเนี่ย โอ้โห ผัดหมู ซีอิ๊วแล้วก็ อะไรวะ หมูกรอบ หมูกรอบ ไอ้เนื้อมันเนี่ย ลำนี้ชอบมีเนื้อให้กิน แล้วก็มีหมูทอด มื้อสุดท้ายก่อนออกจากเรือนะครับ โอ้โห ว่าจะไม่กินนะเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ ข้าวต้มหมู เป็นหมูทะเลนะครับ ไม่ใช่หมูธรรมดา เพราะหมูอยู่กลางทะเล